เราจะเริ่มต้นกันด้วยพระนางเจมส์มาร์และคิมเบอร์รี่จากเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษ คือละครเรื่องนี้นะคุณนะอุ้ยน่าดูมาก คือแล้วสองคนนี้นะ ยิ่งเล่นยิ่งเล่นยิ่งเล่นนะ ในกองนั้นเล่าลือกันเลยว่ายิ่งจิ้นยิ่งจิ้นเคมียิ่งตรงกันอะแต่เวลาเขาพักผ่อนเขาจะทำอะไรกันคะ เจมส์มาหล่อขึ้นทุกวันนะคุณผู้จัดแอนทองประสมนะก็แบบเคี่ยวเข็นนะจะบอกเลย เวลาเข้าฉากแต่ละฉากแอนนี่คือแบบนอกเหนือจากว่าผู้กำกับเข้าไปแล้วนะแอนต้องเข้าตลอดค่ะคุณค่ะพิถีพิถันเป็นพิเศษสองคนนี้ก็ตั้งใจทำงานดูสิมองตากัน นอนคุยกันบนเตียงโอ๊ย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 ช่างส่งฉากนี้มา เจมส์มาค่ะ ระหว่างพัก ก็อยากรู้ว่าช่างภาพทำงานกันอย่างไรบ้าง
รายการใหม่
นี่ อะไรวะ มีรายการใหม่ด้วยแล้วใช่ไหม คุณคะคุณมาอยู่หน้ากล้องอะค่ะดีแล้วก็นี่แหมมีสวิงสวายโอ้ยลีลาคุณดีดี ฮะไปเป็นพระเอกจ้ะค่ะ จ้าไม่มีราคาค่าตัวแอนทองประสมน่าจะให้เท่านี้นะคะคุณ ไปดูคิมมี่ดีกว่าทำอะไร นี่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 
ถ้าอยากรู้ว่าคุณทำอะไรโอ้โห
ทำอะไรล่ะคะ
ทำอะไรแล้วก็บอก
ออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกาย
ท่าเป็นไงครับ
เป็นท่าออกกำลังกาย
ทำให้ดูอีกทีนึง
เอาไหนไหนไหน
นี่ท่าใคร
นี่ค่ะท่าเนี่ยท่าเนี่ย
ท่าใคร
ทำท่านี่เจมส์ทำ
เฮ้ย เฮ้ยเจมเอาด้วยเฮ้ยเจมเอาด้วย
เอวด้วย
เออเอวเอาเอวต้องไป
เอาไป
เออเออ
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย
ดิฉันรู้เลยมาจากไหน คืออ้นศรีพันธ์ก็เล่นอยู่ด้วยกันอะกับละครเรื่องนี้แล้วชวนคิมเบอร์รี่ไปเต้นซุมบ้าความจริงไม่ได้ชวนดิฉันด้วย ให้ไปเต้นซุมบ้ากันอ้นชอบมากชวนคิมเบอร์รี่คิมเบอร์รี่ก็ไปเต้นอุ้ยสนุกสนานนางฮูเต้นมาที่กองด้วยแน่นอนเป็นที่สุด